สวัสดีครับ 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 วันนี้ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ก็ มารายงานตัวอีกครั้งนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีก็มารายงานตัวอีกครั้งนะครับ มีพระเครื่องดีๆมานำเสนอครับ มีพระเครื่องหรือวัตถุมงคลดีๆนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับ มานำเสนอนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 082 นะครับ 078 6720 นะครับ 0820786720 นะครับ ช่องทางการติดต่อร้านพระเครื่องดวงดีนะครับนี่ครับเบอร์ตามเบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับ 0820786720 นะครับ เบอร์โทรแล้วก็ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ วันนี้ผมมีพระเครื่องมานำเสนอนะครับ มีพระเครื่อง หลวงปู่มหาศิลานะครับ รุ่นพระผงไข่ชนะจนพระผงไข่เฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะครับ นี่ครับ ลงในหนังสือที่ลงในหนังสือฉบับสมบูรณ์แบบของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ซึ่งลงในหนังสือฉบับสมบูรณ์แบบนะครับ นี่ครับ ผมจะเอามาเทียบเคียงให้ว่าพระรุ่นนี้มีการจัดสร้างแบบชัดเจนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับหนังสือหลวงปู่มหาศิลานะครับ หนังสือฉบับสมบูรณ์แบบนะครับ ต้องบอกว่าฉบับสมบูรณ์แบบนะครับ นี่ครับหนังสือฉบับสมบูรณ์แบบครับนี่ครับ เฉพาะหนังสือที่ผมซื้อมา 6,500 นะครับ เฉพาะหนังสือที่ซื้อมา 6,500 นะครับ ก็ผมมีมานำเสนอนะครับ เป็นพระผงไข่นะครับ พระผงไข่เฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะครับ พระผงไข่เฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะครับ นี่ครับ เป็นรุ่นเดียวกันในรูปนี้เลยครับ รุ่นเดียวกันในโปสเตอร์ของท่านเลยครับ อันนี้เป็นหนังสือรวมวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาครับ ฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดในณขณะนี้นะครับ นี่ครับ เป็นหนังสือรวมนะครับ แต่ผมมีรุ่นนี้นะครับ รุ่นพระผงไข่นะครับ พระผง ไข่เฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะครับ พระผงไข่เฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์ครับ มานำเสนอนะครับ มานำเสนอครับนี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบไม่ลุ้นเนื้อนะครับ แบบไม่ลุ้นเนื้อแล้วก็แบบแกะซีลแล้วนะครับ มีทั้งสองแบบครับ มีแบบไม่ลุ้นเนื้อแล้วทั้งแบบแกะซีลแล้วนะครับ ก็แบบแกะซีลแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้นะครับนี่ แบบแกะซีลแล้ว นี่ครับ พระผงไข่ชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะครับ นี่ครับ แบบแกะซีลแล้วนะครับอันนี้ ก็ลุ้นเนื้อเอาเองนะครับลุ้นเนื้อกันเอาเองนะครับ อันนี้แบบแกะซีลแล้วนะครับ นี่แบบแกะเสร็จแล้วที่ผมเปิดมานะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ ผมได้เป็นพระเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พระผงไข่เฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะครับออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับจัดสร้างปี 2564นะครับระบุชัดเจนครับออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับนี่ครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดการจังหวัดกาฬสินธุ์จัดสร้างปี 2564ครับจำนวนการสร้าง 12,673 องค์นะครับจำนวนการสร้าง 12,673 องค์นะครับนี่ครับ องค์นี้ก็จะพิเศษติดเกศานะครับ เห็นไหมครับ ติดเกศาติดจีวรนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมแกะออกมานะครับ ตัวอย่าง เป็นตัวอย่างที่ผมแกะออกมานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะติดเกศาจีวรนะครับติดจีวร EP นี้เป็นราคาพิเศษพิเศษเลยนะครับ พระเครื่องของหลวงปู่ตอนนี้นะครับไปหาราคาต่ำกว่าพันเนี่ยไม่มีนะครับผมบอกได้เลยว่าหาราคาต่ำกว่าพันเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีนะครับแต่วันนี้ผมมาแบ่งปันเลยนะครับผมมีแบบไม่ลุ้นเนื้อนะครับมีอยู่ประมาณ40องค์นะครับ มีทั้งเปิดแล้วแล้วมีไม่เปิดนะครับมีเปิดแล้วไม่เปิดแล้วแต่พี่ชอบนะครับหรือเอาไปลุ้นเนื้อกันเอาเองนะครับเอาไปลุ้นเนื้อกันเอาเองนะครับ เอาไปลุ้นเนื้อกันเอาเองนะครับนี่ครับ แบบลุ้นเนื้อนะครับแบบลุ้นเนื้อนะครับยังไม่แกะซีนนะครับ แบบลุ้นเนื้อยังไม่แกะซีนนะครับ แบบลุ้นเนื้อยังไม่แกะซีนนะครับผมเอาราคา รุ่นละ950บาทครับ รุ่นละ950บาทนะครับ รุ่นละ950บาท ขออภัยด้วยนะครับพอดีเข้าห้องน้ำมาครับต้องขออภัยด้วยครับ ก็แบบลุ้นเนื้อนะครับเอา950บาทนะครับแบบลุ้นเนื้อเอา950บาทครับนี่ครับเป็นตีนอย่างนี้ครับ แบบลุ้นเนื้อนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ เอาไปลุ้นเอาเองครับว่าถ้าพี่เผื่อพี่โชคดีได้เนื้อหลักนะครับนี่ครับ จำนวนการจัดสร้างชัดเจนนะครับจำนวนการจัดสร้างชัดเจนนะครับพระผงไข่เฮงยิ้มรับทรัพย์นะครับ วัดโพศรีสะอาดนะครับปีจังหวัดกาฬสินธุ์ปี2564ครับจำนวนการจัดสร้าง 12,673 องค์ครับ 12,673 องค์ครับเอาไปลุ้นเนื้อเองครับเอาราคา950บาทครับผมมีอยู่ลังนะครับนี่ครับนี่ผมมีอยู่ลังเอา950บาทครับเนี่ยทั้งหมดนี่ครับเป็นลุ้นเนื้อนะครับนี่ครับ เป็นลุ้นเนื้อนะครับทั้งหมดนี่เลยนะครับเป็นลุ้นเนื้อนะครับ เอารุ่นละ950บาทครับรุ่นละ950บาทครับนี่ครับ พระผงไข่เฮงชนะจนนะครับ รุ่นนี้นะครับ ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพแล้วช่องทางการติดต่อนี่นะครับ082นะครับ078 6720นะครับ082 078 6720นะครับยินดีให้บริการครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับนี่ครับใครสนใจนะครับลุ้นเนื้อนะครับลุ้นเนื้อนะครับผมมีอยู่ลังนะครับ ประมาณ40-50 องค์นะครับ ลุ้นเนื้อนะครับ พระผงไข่เฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะครับแบบลุ้นเนื้อนะครับแบบยังไม่แกะสีนะครับแบบยังไม่แกะสีนะครับเอาองค์ละ950บาทครับ950บาทครับราคานี้ไม่มีที่ไหนนะครับหน้าตู้เซียนต้องมี 2,000 นะครับตอนนี้หน้าตู้เซียนต้องมี 2,000 ครับผมเอา950บาทพอครับเอาองค์ละ950บาทครับรุ่นละ950บาทครับสนใจก็ 0820786720 นะครับ 0820786720 นะครับดวงดียินดีให้บริการนะครับดวงดียินดีให้บริการนะครับ เป็นพระผงไข่เฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะครับรุ่นละ950บาทนะครับจำนวนการจัดสร้างชัดเจนนะครับออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดครับ มีลงในหนังสือหลวงปู่มหาศิลาเล่มฉบับสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ